ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Nine Chotiwat กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะ vlog ไปปฐมนิเทศกันนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ใส่ชุดนิสิตเต็มยศไปมหาลัยกันนั่นเองนะเอ่อเนื่องจากว่าทุกทีเนี่ยเราจะเปิดคลิปที่ เอ็ม อาร์ ที วันนี้ก็เลยพามาเปิดที่ข้างนอก <laughs> ก็ต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็รวมไปถึงว่าวันนี้อาจจะเห็นว่าตรงนี้หายไปนะ ก็คือลืมเอาแว่นมานั่นเอง <laughs> คือคือด้วยความที่เราเป็นแว่นแค่กรองแสงไง มันเลยไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้น แต่ว่า <laughs> มันก็รู้สึกแปลกๆ คือมาถึง เอ็ม อาร์ ที ปุ๊บ อ้าว เฮ้ย แว่นหายไปไหน <laughs> นึกดูอีกที อ๋อ ทิ้งไว้ที่บ้าน ช่างมันแล้วกัน วันนี้ก็ไปแบบไม่มีแว่นเนี่ยแหละ คุณผู้ชมก็จะได้ดู vlog ของเราเป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้ใส่แว่นนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกัน
วันนี้ท้องฟ้าดูเป็นใจมากๆเลยทีเดียวนะเนี่ย <laughs> ดู โอ้โห แล้วเมื่อวานฝนตก แล้ววันนี้จะรอดหรือไม่ คุณผู้ชมที่เคารพและรักทุกท่าน เราใส่รองเท้าหนัง มันเรียกว่าอะไร คัตชู คูชัด อ่า แต่ไม่มีเพสชูนะ มีแต่คัตชู <laughs> ไม่ชินเลย ปกติใส่รองเท้าผ้าใบ มันดูแปลกๆไงก็ไม่รู้อะ
vlog ตอนไป เอ่อปูพื้นฐานก็คือเป็นเวลา แปดโมงสิบสี่ นาทีใช่ไหมที่รถมา แต่ตอนนี้ก็คือ เจ็ดโมงสิบเอ็ด นาที อ๋อ เร็วกว่า วันที่ไปปรับพื้นฐาน หนึ่ง ชั่วโมง เป็นไงล่ะ เราจะเช้าก็ทำได้นะ
รถไฟฟ้ามาพอดีเลยคุณผู้ชม ดีมาก เหมือนรู้ว่าเราจะมา เป็นเด็กดีจริงๆ อะไรวะเนี่ย อยู่ๆก็ได้มาอีกแล้ว <laughs>
ตอนนี้เราก็มาถึงมอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็คือต้องเดินไปให้ถึงคณะนั่นเองเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราวาร์ปไปที่คณะกันเลยแล้วกัน เราลืมบอกคุณผู้ชมไปอย่างหนึ่งว่าปฐมนิเทศของคณะวิศวะ เนื่องจากว่าคณะวิศวะนี่คือปฐมนิเทศแบบ รวมทั้งคณะเลย ซึ่งมีนิสิตใหม่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บวกบวกคนเท่าที่เขาบอกมานะ ก็เลยไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าเข้ามานะ แล้วก็ด้วยความที่จำนวนคนมันเยอะเนี่ยเขาก็เลยไปจัดกันที่หอประชุมกลางนั่นเองนะ ก็เรียกว่าตัวหอประชุมเนี่ยนานๆเราจะได้ใช้ทีนึงก็อย่างเช่นแบบเวลาเรารับปริญญาอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยก็คือ <laughs> มาตั้งแต่ปฐมนิเทศเลยนะ ปกติเขาเข้าตอนจบกันเรามาเข้าตอนเริ่มอะไรอย่างงี้ ก็ วี ไอ พี ไหม นะ
บางคนก็จะมากับผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าก็อย่างที่เขาบอกว่าเขาอ่ะไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้ามาด้วยนั่นเอง เพราะว่าแค่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนนี่ก็คือแบบแน่นเอียดแล้ว <laughs> อย่า เขาบอกอย่า อย่าพามา แต่เดี๋ยวมีไลฟ์สดให้อะไรอย่างงี้นะ
เหงื่อเริ่มออกแล้ว <laughs> ร้อนอยู่ ยังเสื้อเหมือนจะยังไม่เปียกนะ แต่ว่า แต่ตัวเนี่ยคือคือเปียกละ
นี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหมดูสิ มารอกันตรงหอประชุมเพียบเลย นะทำไมไม่ให้เข้าไปสักทีร้อนจะตายแล้วเนี่ย ปล่อยให้ฉันเข้าไปเดี๋ยวนี้ด่วน อ๋อ ก็คือคนยังไม่เข้าหนึ่งเหตุผลก็คือมาแบบ ถ่ายรูปอันนี้ด้วย ว่าแบบเอ้ยฉันมาแล้วนะ แต่ตอนนี้ ไม่ผ่านแล้ว เสื้อเปียกไปหมดแล้ว ไม่มีเวลามาถ่ายรูปแล้ว ขอไปหาแหล่งพัดลมแหล่งแอร์ก่อน โอ๊ยจะบ้าตายรายวัน มาถึงปุ๊บก็ตั้งแถวพอดีเลย โอ้โห เป๊ะ ข้างในนี่เย็นฉ่ำเลย ลำโพงอยู่ตรงไหนเนี่ย มันมันดังจังเลย มันเหมือนจะดังทั่วมอเลยไหมเนี่ย เวอร์มาก อยากรู้จริงๆเนี่ยลำโพงมันซ่อนตรงไหนมันถึงได้ดังขนาดนี้เนี่ย โอ้โห เย็นเจี๊ยบเลยคุณผู้ชม
นะครับ นิสิตทุกท่าน Intania หนึ่งศูนย์เก้า วสสองห้าหกแปดนะครับ เข้าสู่รั้วปราสาทแดงอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เป็นความน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ทุกๆคนนิสิตใหม่มีโอกาสได้ก้าวสำคัญในประสบความสำเร็จในชีวิตเข้ามาสู่รั้วของคณะวิศวกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้อย่างเต็มภาคภูมิ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองดังๆหน่อยนะครับ รุ่นของเราได้แล้วใช่ไหม Intania อะไรครับ การล็อกอินก็ใส่ username password เดี๋ยวเราคงชินนะครับ หลักๆเข้าไปจะหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวถ้าเราจุฬา Genie เนี่ยฉลาดเนาะฉลาด มันก็โง่ระดับหนึ่ง แต่ว่าโอเคเราก็ต้องพูดไว้ก่อนว่ามันมีความฉลาดที่เอาจริงๆต้องว่ากันตามดีไซน์มันก็คือคือโมเดลที่ดีที่สุดของ Google นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้านับอายุคณะเนี่ยเรายาวจุฬานะครับจุฬาร้อยเก้าปีของเราร้อยสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นของน้องเป็น Intania หนึ่งร้อยเก้านะครับจริงๆจุฬาเนี่ยมันเป็นเมืองอกแตกนะครับก็คือมีถนนพญาไทขวางอยู่ตรงกลางนะครับคณะวิศวะของเราอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนหนุ่มๆวิศวะเนี่ยเขาก็จะไปรอสาวๆสอนนะครับแถวนั้นนะครับสาวๆสอนเดินผ่านก็แซวซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เทียบพาราสีกัน เดี๋ยวนี้มันร้อนแล้วไม่มีใครเดินเลยเนาะ ตอนแผ่นดินไหวล่าสุดเนี่ยที่ดูตึกอายุเท่านี้ไม่มีรอยร้าวแม้แต่สักอันเดียวเลยลอยอยู่บนท่อนสูงเป็นวิศวกรสมัยก่อนเนี่ยสุดยอดมากที่นอนครับ refresh สมองใช่ไหม ดู Netflix ก่อนไปเรียนคาบต่อไปอะไรอย่างนี้ นอกจากนี้ อ่า เรามีห้องธรรมวิทย์นะครับ ก็คือเป็นห้องสำหรับนั่งสมาธิสวดมนต์นะครับ เฮ้ยมันสำคัญนะ
ทำไมเสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆเลย
แล้วก็สำหรับ เป็นโรงอาหารที่ขึ้นชื่อนะครับ ไม่ได้ขึ้นชื่อแค่ตัวสถานที่นะครับ ขึ้นชื่อ
นก
ในเรื่อง
อ๋อ
ร้านค้าที่อยู่ข้างในครับ
นึกว่านก
โอเค เรามีอาหารหลายๆอย่างให้น้องไปลองนะครับ ผมแนะนำให้ลองนะครับ เรามีข้าวเหนียวไก่อักษรนะครับ ที่อร่อยกว่าที่อักษรเรามีไอติมคาราเวล่าซึ่งตอนนี้ขยายไปหลายสาขาแล้ว แต่สาขาแรกอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็เป็น original ถามว่าทำไมมีร้านกาแฟเยอะเพราะว่าถ้าต้องอ่านหนังสือเนี่ย อย่างหนึ่งที่เราต้องบริโภคหนักมากคืออะไรครับ คาเฟอีนใช่ไหม เรามี True Coffee เรามี Amazon นะครับ เรามีอินทนิลนะครับครบสามแบรนด์แล้วนะ เรามีร้าน local ของเราเองนะครับที่บ้านปอไก่ ปีที่แล้วมีของใหม่เรามีมังกรบินนะครับ แล้วอีกจากนั้นไม่นานเนี่ยมหาลัยก็มาตั้งร้านกาแฟอยู่ Chicken Roast Coffee กาแฟคั่วไก่นะครับ เยอะไหมครับ เยอะเลยเนาะ ผมมีความยินดีที่จะแจ้งให้ทราบว่าเราได้รับการติดต่อเทราพาซ่านะครับ สนใจมาติดตั้งที่ตึกร้อยปี แล้วก็เรามีค้ำของทางนะครับ กินกันให้ตายไปข้างนะครับ
นี้นะครับไม่ค่อยขยับเลยนะครับตั้งแต่สมัยอาจารย์เป็นนิสิตนะครับจำนวนผู้ชายเยอะเท่าไหร่นะครับก็ยังเยอะสม่ำเสมอนะครับนิสิต หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นนิสิตชายครับที่เหลืออีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นนิสิตหญิง ในส่วนรอบ admission นะครับ admission เรามีทั้งหมด สาม รอบทุกคนพอทราบนะครับ ไม่ว่าใครจะเข้ามาในรอบ admission ไหนนะครับ ใครจะมาในหลักสูตรที่รับตรงนะครับ ใครมาในรอบ portfolio ใครมาในรอบโควต้า ใครมาในรอบการสอบ ที แคส ที่เป็น admission นะครับ เอฟ แพท A-level ไม่สำคัญครับ สำคัญคือทุกคนเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนคือวิศวะจุฬาหนึ่งร้อยเก้าเหมือนกันนะครับ อันนี้คือสถิติทั้งหมดเลยนะครับ ตัวเลขนี้ยืนยันนะครับว่าการแข่งขันเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาของเราเป็นตัวเลขที่ highly competitive มากนะครับ ก็เป็นสถิติตัวเลขที่มีความสูงนะครับอันดับต้นของประเทศมาอย่างต่อเนื่องนะครับอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปด หน่วยกิตซึ่งลดลงมาแล้วนะครับสมัยอาจารย์เรียนอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หน่วยกิตการลดตรงนี้เป็นการปรับให้ทันสมัยขึ้น ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่เราจะเริ่ม soft launch minor module ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะมี minor program ที่ชัดเจน ฉะนั้นรุ่นเราทัน โดยหลักการของ minor นะครับคือการเปิดโอกาสให้นิสิตวิศวะจุฬาทุกคนนะครับใครอยากเรียนอะไรอยากรู้อะไรต้องได้เรียนต้องได้รู้ จะไม่มีกำแพงของภาควิชามาคอยกั้นการเรียนรู้ของเรา ในส่วนที่ต้องรู้ครับ Gen เอ็ด นะครับที่พวกเรามีทั้งหมด สิบสอง หน่วยนะครับ ปัจจุบัน Gen เอ็ด นะครับไม่มีการกำหนดหมวดแล้วนะครับ สามารถลงข้ามหมวดได้นะครับ และจะเป็นในลักษณะของการประเมิน S กับ U นะครับก็คือผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ก็จะไม่ใช่ letter grade แล้ว เราขึ้นสักปี สาม ปี สี่ เราอยากจะเรียน equip ในหมวดทักษะต่างๆนะครับ สามารถมาลงทะเบียนเรียนนะครับ ในหมวดของ lifelong learning ได้นะครับ เรามีระบบ credit back แล้วคือลงไปแล้ว ถ้าเราไม่ใช้ในการจบปริญญาตรี สามารถเก็บเอาไว้เพื่อเอามาเป็นเครดิตในการเรียนต่อปริญญาโทได้คือเรียนรู้ไปก่อนได้นะครับใครอยากจะ challenge ตัวเองนะครับ อยากที่จะไม่ลงวิชาพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์บางวิชานะครับ สามารถที่จะไปทำการหาลงทะเบียนแล้วก็สอบในส่วนของ exemption ได้นะครับ exemption คือไปลงทะเบียนสอบกับคณะวิทยาศาสตร์ที่มีการเปิดนะครับ แล้วถ้าใครได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ แล้วไม่ลงทะเบียนเรียนเขาจะตัดเกรดให้เราเท่านั้นเลยนะครับ ถ้าใครสามารถที่จะสอบได้ A เลยนะครับ น้องๆ ก็ไม่ต้องไปลงเรียนในวิชานั้นในหมวดของพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นแคลคูลัส ฟิสิกส์ เคมีต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้ และอันนึงครับคณะมีการลงทุนซื้อ license นะครับที่เป็น Coursera เรียนรู้ออนไลน์พวกเรา สามร้อย license นะครับก็สามารถที่จะมาใช้ license ต่างๆเหล่านี้นะครับเพิ่มพูนความรู้ของพวกเราได้เช่นเดียวกันครับนิสิตภาคไทยสามารถขอไป exchange ได้นะครับ เรามี เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศกว่า ห้าร้อยสามสิบ มหาวิทยาลัย อันนี้คือศิษย์เก่าที่ไป contribute นะครับในการสร้างประเทศนะครับต่างๆนะครับ อันนี้อาจารย์ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง คือจำนวนศิษย์เก่าของเราที่เป็นหนึ่งใน ซี อี โอ ของประเทศในบริษัทมหาชนนะครับ มี contribute revenue อยู่ที่ หนึ่งใน สาม ของ จี ดี พี ประเทศครับ
ต้องจ่ายเงินด้วยนะครับ
ต้องจ่ายเงินด้วยย้ำย้ำ
เพราะฉะนั้นสำคัญมาก ถ้าไม่ทำทั้งสองอย่างก็ถือว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ ผลก็คือจุฬาจะคิดว่าเราไม่ประสงค์จะเรียนแล้วทั้งที่ทางจุฬาขยันหมั่นเพียรในการส่งอีเมลให้ตลอด เขาจะส่งอีเมลให้ตลอดว่าคุณลงทะเบียนอะไรไปแล้วบ้าง
ขยันหมั่นเพียร
คุณยังไม่ได้ชำระเงินไปเขาจะส่งอีเมลแจ้งตลอด ก็ไม่ดูอีก เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนเรียนไปเนี่ย ตอนนี้เราจะเริ่มแบ่งชนชั้นกันอย่างชัดเจนนะถ้าเราเล่นลีกสูงหน่อยก็คือคุณไปเล่นลีกเกียรตินิยมได้สามไปได้ขึ้นไปก็เกียรตินิยมระดับหนึ่งแต่ว่าก็มีหลายคนที่นิยมเล่นในลีกล่าง ล่างนี้ อ่าเห็น pro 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 เนี่ยมันไม่ใช่ professional นะ มันคือ probation หรือว่าวิทยาทานมันน่าสะพรึงแค่ไหน ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง เกรด นะหนึ่งวิชาให้ดูนะครับ อันนี้โดยจรรยาบรรณจึงไม่อาจเปิดเผยชื่อวิชาได้นะ นักเรียนเราเจ็ดแปดร้อยคนครับ สังเกตนะ A ยี่สิบคน F ลอกไปสี่สิบกว่า ไม่รวมวินดอที่ถอยอย่างนี้อีกนะวินดอที่ถอยนี้อีกนะครับ เกรดเฉลี่ยทั้งหมดอยู่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง เท่านั้น ผมมีคาถาเด็ด งั้นทุกคนควักโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยนะ เดี๋ยวถ่ายคาถาเด็ดนี้นะ สั้นๆแต่ทำยากมาก เข้าเรียนไม่สายไม่ขาด ถ้าคุณทำได้นะ มันคือเกราะเพชรที่ป้องกันตัวคุณนะฟันแทงไม่เข้า แต่ถ้าคุณถอดเกราะเพชรนี้เมื่อไหร่นะฟันก็ขาดแทงก็ทะลุแต่ถ้าทำไม่ได้ผลนะมาบอกผมผมจะได้เปลี่ยนสไลด์
อ้าว
ก็เรียกได้ว่าเป็นการคัดเนื้อหาที่น่าสนใจที่เรานั่งฟังมาตลอด สาม ชั่วโมงให้เหลือเพียงแค่ เจ็ด นาทีเท่านั้นเอง และตอนนี้ก็ได้เวลาพักเที่ยงแล้วขอตัวไปกินข้าวที่โรงอาหารวิศวะกันก่อน
อภิมหาฝูงชน มื้อเที่ยง ตอนนี้เราก็ได้มาเรียบร้อย เหนียวไก่วิศวะนั่นเอง ก็เหมือนเดิมเนาะ สี่สิบ จานแตกด้วย โอ้โห เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกันก่อน ตอนนี้ก็เป็นไอติมพาราโบลา ซึ่งตอนนี้ก็ คิวยาวมาก ไม่เหมือนกับวันนั้นที่มาเลย โอ้โห คิวสั้น ไม่มีคิววันนั้นอ่ะ วันนี้นี่ยาวเฟ้ยเลย ไม่ ไม่กินก็ได้ แล้วตรงนี้ก็เป็นลานเกียร์ เราก็นั่งพักกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอบ่ายโมงเนาะ ก็จะเป็น session พบกับอาจารย์ที่ปรึกษานั่นเอง
ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลากลางวันอยู่ เดี๋ยวเรารอบ่ายโมงเพื่อที่จะพบที่ปรึกษา ซึ่งของเราเนี่ยจะไปพบที่ตึกสามนะเป็น Hall of Intania นั่นเอง แต่ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ลานเกียร์นั่นเอง ซึ่งตอนนี้มีคนมากมายมหาศาลล้านแปดก่ายกองนะ แล้วก็เผื่อใครอยากจะรู้ว่าแล้วสะดุดแล้วมันจะมีเรื่องของอะไรเจอแฟนเจออะไรเนี่ย ต้องบอกว่าตอนนี้พื้นเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบ brick มันก็เลยจะมีแบบร่องใช่ไหมทำให้เราสะดุดได้แต่ตอนนี้ก็คือ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ เป็นพื้นเรียบๆนะ น่าจะไม่มีคำว่าสะดุด น่าจะลื่นล้มมากกว่า อันนั้นน่าจะซุ่มซ่าม <laughs> ไม่นับเป็นสะดุดนั่นเองเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่การพบที่ปรึกษากันเลย
จากที่เมื่อเช้าฟ้าดูมืดๆ ตอนนี้ก็ยังดูมืดๆอยู่ แต่ดูแดดแล้ว ว้าว จะฆ่ากันให้ตายหรือไงเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นหอประชุมเนาะ เนี่ย ตรงนั้นนะ เป็นหอประชุมที่เราไปกันมาเมื่อกี้ ซึ่งเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ย ก็คือจะเข้า ซะส่วนใหญ่ก็คือจะเข้ากันตอนรับปริญญา แต่เราได้เข้าตอนประถมนิเทศด้วย เอ่อ ก็ด้วยความที่เป็นวิศวะคนเยอะด้วยเนาะ พันห้าเก้าสี่ ก็เลยได้มาเข้าที่หอประชุมก็รู้สึกดี แอร์เย็นดี <laughs> รู้สึกดีหมายถึงแอร์เย็นนั่นเอง <laughs> แต่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตึกสามเนาะ เตรียมที่จะลงทะเบียนกันเพื่อที่จะพบที่ปรึกษานั่นเอง
ลมแรงมากตอนนี้ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สระบัวอีกเช่นเคยในลมแรงแค่ไหนอะดู อื้อหือ นี่ก็เป็นสระบัวเนาะ นี่ มีเสียงรถ ambulance พอดีเลย นะนี่ก็เราก็มาที่สระบัวกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ มาดูแลนด์มาร์กกันนั่นเองนะ ตอนนี้ก็คือร่มจะแบบจะปลิวให้ได้ เดี๋ยวจะบินได้แล้วเนี่ย ร่มจะบินแล้ว <laughs>
<laughs> เมื่อเช้าก็เห็นมีแต่คนมาถ่ายรูปกับป้ายคณะเต็มไปหมดเลย ตอนแรกเราก็จะเอาด้วยดีไหมนะแต่ก็เปลี่ยนใจแล้วว่ารู้สึกว่าที่เทวาลัยเนี่ยมันสวยกว่า งั้นเอารูปที่เทวาลัยแล้วกันรูปป้ายคณะอาจจะยังไม่ได้จำเป็นตตอนนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันใน Hall of Intania ที่ตึกสามเป็นที่เรียบร้อยรอที่จะพบที่ปรึกษาสำหรับหลักสูตร ซี อี ดี ที นั่นเองเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศแล้วกันนะว่า Hall of Intania หน้าตาเป็นอย่างไร
เดี๋ยวในบ่ายวันนี้เนี่ยก็จะมีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตร ซี ดี ที เพิ่มเติม แล้วก็รวมไปถึงว่าเดี๋ยวจะมีการลงทะเบียนเรียนกันด้วย ซึ่งหลักสูตร ซี ดี ที เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากคณะอื่นๆนั่นเองเนาะ เพราะว่าหลักสูตร ซี ดี ที เนี่ยเป็นหลักสูตร sandbox เป็นหลักสูตรทดลองที่จะมีการออกแบบรูปแบบของการเรียนที่แตกต่างจากแบบดั้งเดิมนั่นเอง มีการเรียนเป็นแบบบล็อกเนาะ ก็คือ หนึ่ง วิชาจบก็สอบเลยอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวิชาถัดๆไปอย่างนี้ มันจะไม่เหมือนกับที่ทุกที หนึ่ง วิชาคือเรียนทั้งเทอมนั่นเอง พอมันมีความแตกต่างจากตัวของคณะอื่นๆ ดังนั้นแล้วเนี่ยการลงทะเบียนอะไรของเราก็จะมีความซับซ้อนวุ่นวายกว่าชาวบ้านหรือเปล่า มันไม่เรียกว่าซับซ้อนเลยนะ ก็คือเขาให้ทำอะไรเราก็ทำตามแค่นั้นเอง เขาบอกให้ลงวิชา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็ลงตามเลย แล้วเราก็ไม่ต้องลง Gen เอ็ด อะไรพวกนี้ เราก็ไม่ต้องไปแข่งขันกับชาวบ้านด้วยว่าเราจะได้หรือเปล่า หรือยังไงวิชานี้เราจะได้ sec ไหน ไม่ต้องกังวล เพราะว่าวิชาที่เขาให้ลงคือเฉพาะหลักสูตร ซี ดี ที ดังนั้นเราไม่ต้องห่วงเรื่องที่นั่งเลย หลังจากพบที่ปรึกษาแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ออกมารับของที่ระลึกกัน ซึ่งเราก็ได้
ผ้าใหญ่มาก
ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันคือถุงผ้าที่เอาไว้แบบสะพายข้าง
โอ้โฮ
ก็เลยงงว่าทำไมมันใหญ่แปลกๆนะ ปรากฏพอกลับมาถึงบ้านเพิ่งจะรู้ว่าเอ้ามันคือกระเป๋า
ดูมาบางลัง
<laughs> นะ นอกจากนี้เราก็ได้เบรกเป็น แมคโดนัลล์ เนาะ ซึ่งเราก็เลือกเป็นเบอร์เกอร์ไส้หมูนะ แล้วก็พายสับปะรด แล้วก็มาหยิบเครื่องดื่มตราจามจุรีเหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรตกท้องถึง สาม ชั่วโมง ขออนุญาตทำลายหลักฐานแป๊บหนึ่งนะ
กินยากกินเย็นเหลือเกิน เขย่าออกมาก็ไม่ออก โอ๊ย อะไรเนี่ย ทำไมมันกินยากกินเย็น หรือเราแกะไม่ถูกวิธี คุณผู้ชมเลิกปุ๊บก็ฝนตกอีกแล้วครับท่าน ทุกอย่าง vlog ของเราต้องเต็มไปด้วยฝนนะเนี่ย เออ ตกแล้วทุกคนวิ่งกระจายหมดเลย หวังพึ่งรถป๊อปมากตอนนี้ เรา เราต้องไปทำธุระที่คณะเภสัช เราจะไปซื้อยา คุณผู้ชมเราจะได้ขึ้นหรือไม่ สายหนึ่งอย่าเพิ่งไปนะ
เอาจริงๆนะ รองเท้าหนังมันกัดนะ มันเจ็บนะเวลาเดินอ่ะ แล้วก็ประเด็นก็คือแบบกลัวตกรถก็เลยต้องวิ่ง โอ้โห คราวนี้แผลแบบ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้รถป๊อปก็มาส่งเราที่คณะเภสัชเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านโอสถสภา จำไม่ได้ว่ามันเขียนว่าอะไรโอสถโอสถสักอย่างนึงนั่นแหละนะ เป็นร้านขายยาเนาะ ก็ มีมียาต้องซื้อก็เลยมาลงที่คณะเภสัชนั่นเองจริงๆก็คือ ถ้าเราไม่ต้องซื้อก็คือเราก็ขึ้น บี ที เอส ไปเลยจบ แต่เผอิญว่าเราต้องซื้อไง ก็เลยต้องมาลุยฝนกันอีกนั่นเองท่านผู้ชม เรามี เรื่องราวทุกวันทุก vlog <laughs> นะ vlog ไหนไม่มีเรื่องนี่คือแบบไม่ใช่ช่องนี้อ่ะน่าจะผิดช่องอ่ะคุณผู้ชมอาจจะดูช่องปลอมอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้เราก็มาถึงแถว เอ็ม บี เค เป็นที่เรียบร้อยก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าซื้อยาเสร็จอ่ะก็ขึ้น เอ่อ บี ที เอส นั่นเองแต่ทีเนี้ยก็คือแบบมันปลิวกันไปหมดเลยร่มก็จะปลิวให้ได้เลยเนี่ย เออ
ชีวิตคอนเทนต์จริงๆนะคุณผู้ชมบอกแล้วช่องนี้ถ้าไม่มีคอนเทนต์นี่คือคุณผู้ชมดูช่องปลอมอยู่
คุณผู้ชมมาถึงแล้วมันชื่อว่าโอสถศาลาไม่ใช่โอสถสภาอะไรของเราเนี่ย ก็บอกแล้วมันขึ้นต้นด้วยโอสถอะไรสักอย่างเนี่ยแหละอ๋อโอสถศาลา แล้วดูมันคุณผู้ชมอยู่ๆก็หยุดตกแล้ว อ๋อดูมันทำกับเรา เฮ้ยฝนนี่ เดี๋ยวเราเลือกยากันสักครู่นึงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเนาะเดี๋ยวขอหายาก่อน โอ้ฝนสาดมาพอดีเลยคุณผู้ชมโชคดีอีกแล้ววันนี้คอนเทนต์ล้วนๆไม่มีอย่างอื่นผสมเอ้ยเปียกไปหมด นี่ก็คือบรรยากาศของฝนตก ทำเราเปียกหมดเลยไอ้ฝนนี่ผิดเวลาอีกแล้วนะเราอ่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้เราก็รอดแล้วเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในห้างแล้วโอเคไม่เปียกแล้วเย่รอด คุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้น บี ที เอส กลับบ้านกันแล้วหลังจากที่เราก็มาหลบฝนกันที่ เอ็ม บี เค ซึ่งก็แปลว่ามาเดินช้อปปิ้งแต่ไม่ได้ช็อป <laughs> สไตล์เราจะเป็นแนวว่าแบบมามาร้านอะไรพวกนี้ก็คือจะมาเดินดูหมดเวลาไปหลายชั่วโมงเลยแต่ก็ไม่ซื้อ เป็นคนดีปะ
ดีมาก
<laughs> ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านของจริงแล้วไม่งั้นเดี๋ยวกลับบ้านไม่ทันตอนนี้ฝนตกด้วยเนี่ย
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมนี่มินนี่กด subscribe แล้วดีมากแต่ถามว่าดูหรือยัง ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหไม่ดูสักคลิปเลย
โอ้ย เออใส่ใจสุดๆเออเขาเรียกว่า
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ครับ
ไม่ได้ดู
โอเคโอเคไม่ดูสักคลิปเลย
เดี๋ยวกลับไปดูเดี๋ยวกลับไปดู
แล้วคลิปตัวเองเนี่ยจะดูว่าเนี่ย
ดูดูดู
เนี่ยสองคลิปนี้ดูป่ะ
ดูแน่นอนเพราะว่ามีเราอยู่ในนั้น
หรอโอเคโอเคเดี๋ยวจะรอดูนะคุณผู้ชมครั้งหน้ามาเช็คประวัติต้องขึ้นนะ
ใช่ขึ้นแน่นอนเดี๋ยวกดไลค์ให้ด้วย
โอเคดีมากกดเลยกดเลย
วิ
ดีมาก
ไลค์แรกนะทุกคน
โอ้เป็นการบังคับกันตรงหน้าอย่างนี้เลย
อืมไลค์แรก
<laughs> เป็นไงความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็คลิป ก็คือกดไลค์คลิปที่มีตัวเองอย่างเดียว
โอ้โห ทำเป็นคนอย่างนี้เนี่ย โอเคไปกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
ไปได้เวลากลับของจริงกันแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึง บี ที เอส แล้วเราก็เป็นคนอย่างนี้แหละชอบวงชอบแวะอะไรกันเนาะมันก็เลยถึงบ้านช้าทุกวันเลย คุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึง บี ที เอส แถวบ้านเป็นที่เรียบร้อยก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้าบ้านนั่นเองเนาะแต่ว่า vlog วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้คือถนนรถติดมากนั่นเองเนาะเสียงก็อาจจะดังหน่อยขออภัยด้วยแต่ว่า vlog ในวันนี้ก็ขอจบไว้แบบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันสำหรับการไปปฐมนิเทศเนาะก็ช่วงเช้าก็จะเป็นปฐมนิเทศทั้งคณะเลยนะมีตั้ง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เนาะโดยประมาณใช่ไหมแล้วก็ ช่วงบ่ายเนี่ยก็ไปเจอที่ปรึกษาลงทะเบียนเรียนอะไรกันนั่นเองนะก็ขอจบ vlog ปฐมนิเทศของเราในวันนี้ที่เราได้ใส่ชุดนิสิตเต็มยศไปเรียนครั้งไม่เรียกว่าเรียนเรียกว่าไปมหาลัยก็พอเนาะเพราะไม่ได้เรียนก็ใส่ชุดนิสิตเต็มยศครั้งแรกนะที่ได้ไปมหาลัยนั่นเองเนาะ
คุณผู้ชมขออนุญาตสรุปทิ้งท้ายนิดนึงว่ารองเท้าหนังที่เราใส่เนี่ยคือมันกัดเท้ามากเลยตอนนี้ก็คือแบบตรงหลังเท้าอ่ะมันเจ็บแบบเจ็บเจ็บอ่ะ <laughs> มันกัดแบบกัดแล้วกัดอีกกัดอยู่กัดต่ออะไรอย่างงี้นะชีวิตลำบากมากเลย ใส่รองเท้าผ้าใบไปเรียนเถอะอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมสภาพนะลงผิดฝั่ง เกือบจบคลิปสวยละลงผิดฝั่ง จบข่าว <laughs> จบไม่สวยนะคอนเทนต์เยอะไปหมดเลยเนาะวันนี้แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ